โอเค ใน Capcut นะคะ เราสามารถใส่หน้าปกได้เห็นไหม ตรงนี้เล็กเอาไฟล์เข้ามาให้ดูนะคะ นี่นะ แล้วก็ตัดเป็น2ท่อนให้ดูแต่จริงๆแล้วมันคือไฟล์เดียวกัน แต่เมื่อกี้เล็กลองตัดให้ดู ย้อนหลังกลับไป สมมุติว่าเล็กลบตัวนี้ออกนะ เราสามารถลบได้ไม่เป็นไร เราก็เรียกคืนได้เห็นไหมคะ มันคืนมา แต่ทีนี้เล็กจะทำให้ดูว่ามันเป็นไฟล์ยาวนะ มันก็คือไฟล์เดียวนั่นเองเห็นไหมมันยาวออกมาแบบนี้ แต่ว่าอเล็กตัดมันไงคะมาให้เห็นนะสมมติมันยาวแค่นี้นะ อเล็กก็ตัดนะคะ ทีนี้เราอยากจะตัดตรงไหนเราก็เลือกเอาเลย สมมติอเล็กอยากตัดตรงนี้นะ เส้นตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าเส้น playhead นะคะ จริงๆเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนะ คราวนี้ลงมาดูด้านล่างค่ะ แบ่งฉากปุ๊บอเล็กก็จะมีวิดีโอ2ไฟล์ 1 2 เห็นไหมคะ คราวนี้อเล็กอยากจะเอาตรงนี้ออกอีก ไม่ต้องตัดก็ได้ค่ะ เรากดค้างแล้วเราก็ลากเข้ามาปึ๊บลากเข้ามาแบบนี้ได้เลย โอเค คราวนี้ในเนี้ยอเล็กจะมาบอกว่าเราจะสามารถทำหน้าปกได้นะคะใน Capcut เห็นด้านหน้าไหมมีคำว่าปก ปึ๊บเข้าไปเขาก็จะขึ้นมาคราวนี้เราจะมาเลือกว่าจะเอาหน้าปก เอาช่วงไหนเป็นหน้าปก อันนี้คืออเล็กทำ ไว้แล้วนะอเล็กใส่คำตัวอักษรว่า Capcut ไว้ คราวนี้อเล็กก็ จะทำให้ดูใหม่นะ เราจะเอาออกลบไป เห็นไหมข้างล่างมันจะมีบอกว่าใช้ template เพิ่มข้อความ แต่ตรงนี้นะเราจะเลือกเองนะคะ จะใส่ข้อความตรงช่วงไหนนะคะ เราก็เลือกตำแหน่งนะคะของเฟรม สมมุติว่าเราต้องการข้อความตรงนี้นะ ก็กดเพิ่มข้อความ คราวนี้เราก็พิมพ์ เลือกตัวอักษรค่ะ ใช้ตัวใหญ่นะ คราวนี้เล็กอยากได้เป็นสไตล์แบบไหนก็เลือกนะคะ เล็กเลือกแบบนี้เห็นไหม ปึ๊บขึ้นมา เราเอียงได้ด้วย เอียงหรือว่าจะตรงอันนี้ ก็แล้วแต่เราจะจัดนะ อันนี้สมมติว่าเล็กเรียงแบบเดิมแล้วกัน ต่อไปเล็กจะมาเลือกฟอนต์นะ ภาษาอังกฤษ ใครชอบใจฟอนต์ไหนก็เลือกเลยค่ะ เล็กก็ชอบใช้ฟอนต์นี้นะ โอ้ เราอยากจะใส่เอฟเฟกต์ไหมโอเค มันจะเยอะไปเปล่า โอเค ไม่เป็นไร ทีนี้ถ้าพอใส่เอฟเฟกต์แล้วเนี่ย มันก็ดูกลมกลืนกันไปหน่อยเนาะ มองไม่ค่อยชัด เราก็จะมาเลือกที่สไตล์แล้วลบ ตัวนั้นออกเห็นไหมคะ คราวนี้เราก็มาสามารถที่จะมาเลือกเอฟเฟกต์แล้วก็ใส่ตัวนี้ปึ๊บเข้าไปได้ คราวนี้ ก็แล้วแต่นะว่าใครจะแต่งยังไงนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับการทำหน้าปกใน Capcut แล้วก็กดบันทึก ปึ๊บเข้าไปจบ แล้วคราวนี้เรามาเช็คนะ กดตรงปก เห็นไหมมันจะขึ้นนะ ขึ้นข้อความเนี่ยที่เราทำเอาไว้ แล้วก็ขยับเลื่อนอีกประมาณนี้ บันทึกไป โอเค ต่อไปก็ Export ได้เลย